อาทิตย์หนึ่งเห็นผลครับ กากสากเลย
เอ้ย เป็นข่อยเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่ข่อยใหญ่ๆ พี่ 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 พี่
นี่ครับ โอ้ย โอ้ย นี่ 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 โอ้ย เอ้ย สอดๆ ดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เต็มอัตรา
มักหยังต้องการหยัง
เอเล่เลยครับ
สุดยอดครับ ยาวเป็นข่อยคนเก็บครับผม
นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ เก็บผักหนามครับ นี่
ประสบความสำเร็จ
พี่น้อง พี่ครับ
สุดยอดเลย ยาวขึ้นนะ
โอ้
ยกขึ้นนี่นั่น เอาพี่โซ่ พี่โซ่
ครับ ครับ โอ้ บาดนี้ครับกะทิ เอาเพียงยังกินครับมื้อนี้
เอาไปลวกครับ
ลวก นี่ ไป ได้เวลาเฮาละเสีย บาดนี้เก็บผักหนามครับพี่น้อง <coughs> เช้านี้อากาศดีครับ ผักหนามกำลังขึ้น
ได้แล้วครับ
หาเบิ่งแล้ว บ่พอได้กินแน่บ่
บ่คือบ่ไหวดอกครับ ตา
เรื่องพี่น้อง
ครับ
อันนี้เก็บผักหนาม พี่น้องครับเบิ่ง นาน นี่ครับ หนึ่งยอด ตัด ตัด โอ้ กำลังอ่อนพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังสะสองสะสาม
ตัวนี้แก่ตัวนี้นี่ มันแก่แล้วนี่
บ่เอานะ
บ่เอานะ มันยอดแก่แล้วพี่น้อง บัดยามนั้นพอกินอยู่ เพิ่นเด็ดเอาอยู่หลาย <laughs> บัดยามบ่หาบ่ไหล <laughs> พี่น้อง นี่ ตัวนี้ได้อยู่หรอกนี่
ขึ้นค่อยอยู่ติ
มาขึ้นค่อยแล้ว ไหลๆ อยู่พี่น้อง พอไหลอยู่
พอใส่ไหล
พอใส่ไหล นี่ นี่ ซ้ำนี่ก็กินไหลนะ นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่
มาคุยอ่อนๆ ตุ้ยอ่อนๆ ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ย
โอ้ มาเที่ยวนี้บ่ผิดหวังหรอกพี่น้องพี่ ครับ นี่
แจ๋วเนาะครับ เป็นลูกน้องหัวหน้าแจ๋ว มันก็แจ๋วก็คือหัวหน้านะครับ หัวหน้าแจ๋ว หัวหน้าแจ๋วทิศหลอก แต่ว่าลูกน้องพ่อไหลพ่อหลอก
เอาแก่ๆ เอาให้ข่อย
โอ้
เอาเอง แก่ๆ นี่
เก็บแนวได้เว้ย เก็บไปทั่วที
ตัวแก่ๆ ให้ข่อยนะ ต้นอ่อนต้นเจ้าเอาโลด เก็บมันอ่อน ความเสียเพิ่นบ่ได้เลย เพิ่นเอาแต่อ่อนๆ พูด ย่างกายมาหัวหน้าแก้วยังนำเก็บนำก้นได้เสยพี่น้อง
พี่น้อง เขาเอาเนี่ยตัวผักหนามพี่น้อง
ครับ
อ่อนๆ งามๆ เนี่ย
แม่น เอามันเบิดแล้วแหละ นี่ครับพี่น้อง ยอดผักหนามครับ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ ปึ๊บ โอ้ย ตัวนี้มันจนขึ้นค่อยแล้วพี่แจ๋ว ม้วนใหญ่ๆ น่ะ โอ้ เสียดายเด้ พี่
เอาโลด
นี่ไหม
คุยมันน่ะแซ่บอยู่
โอ้ บ่ บ่
อันคุยมันนี่เอาให้นี่เด้อ จัก 10 ยอด
ฮะ
อยากกินคุยมันลองเบิ่ง
พี่แจ๋วบ่
เออ ติดใจอยู่
ตอบโจทย์บ่
ตอบโจทย์ ว่ามันเป็นจัง มันรสชาติต่างกันอยู่กับอันนี้มัน
บ่
กับยอด เห็นแต่ข้าวมันอึดพุ่นออกมา พอกันเอาไปกินคือจังแซ่บอยู่
โอ้
อีดีเลย ดอกมันนี่จิ
โอ้ อาจารย์สิเก็บไว้ ถ้าเห็น
นี่เอาเนี่ยอยู่เนี่ย
ดอกใหญ่คือดอกแก่ ดอกแก่สิบ่เอาเว้ย
บ่เอาแล้ว นี่แหละอ่อนๆ เนี่ย จะไปจีกินกับแจ่ว
มันหอมเนาะ จีเนาะ มันหอมอีกแนวหนึ่งเลย
หางไฟ
นี่เด้พี่แจ๋ว
เห็นอยู่
ตัวค่อยๆ มัน
โอ้ แก่แล้ว
นี่ นี่แก่ที่สันนี่
เอ้ย
แก่ที่สัน โอ้ เอาแล้วเนาะซ้ำนั่น นี่พี่น้องกำลังแทงยอดขึ้นมาครับนี่ ผัก
ฮะ มันถืกบ่
บ่วงเสียบ่
มันบ่ อันมีคนเอาดอก
ครับ กัดเก็บผักหนามครับ
ตัวขุดเป็นที่นี่เนาะ
มันขาดครับ บ่รอดแล้วครับอาจารย์ข่อย
<laughs> หม่องนี้ได้ใส่ไว้อยู่บ่เสี่ย โพดนี่ไหม โอ้ หม่องนั้นนี่ หม่องเคยถืกนี่ กู้แล้วแม่นบ่
คนละเอา นี่
นี่คนมาเก็บอยู่นี่
บ่ คันบ่ คนบ่เอานั่นบ่ เห็นแล้ว
นู่นบ่
บางทีหลังมันเกี่ยวนี่จะเกือบขาดนะ
นั่นเด้ ดักมันบ่เห็นบ่อยู่มือนะ มันขาดตัวเอาเนี่ย
โอ้ อีหลี
น่ะ
นั่นดิ เห็นหอดมันขาด
บ่วงขาด
มันคือขึ้นคักขึ้นแน่พี่ มาเบิ่งให้แน่พี่น้องพี่
ใจ
หม่องผมว่าอาทิตย์หนึ่งเห็นผลครับ กากสากเลย
เอ้ย เป็นข่อยเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่ข่อยใหญ่ๆ พี่ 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 พี่
พี่ครับ พี่ โอ้ย
กากสากเลย
เล็ดเล็ดเล็ดมาพี่เจ้า เอ้ย
พุ้น พุ้น ไปเบิ่งทางพุ้นเลย สอนๆ เลยพี่น้อง
มาเบิ่งบ่วง
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย สิเต็มตาแล้วพี่น้อง นี่
พุ้น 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 ไปถ่ายให้เขาเบิ่งเนี่ยพุ้น ทางพุ้น
โอ้ย นี่ นี่ พี่น้อง พี่ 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 โอ้ย นี่ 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 โอ้ย อ่องช่องหลายพี่น้องเอ้ย บัดนี้ พี่ครับ นี่
เอาดีๆ เลย
จะบ่อยากร่วมงานกันอีกบ่หั่น
โอ้ย ออนซอนเด้พี่น้องเอ้ย พี่ครับ
บ่ได้เอาปลอม มันเล่นจริง
นี่แม่นี่ นี่
อุ้ย
ว่ามันอันนั้นนะ
ดูดิพี่น้องเอ้ย เอ้ย
สอนเด้
สอนสอนดีพี่น้องเอ้ย สาบอยู่ครับพุ้น
ประสบความสำเร็จเนาะ
โอ้ย ไฟหนามาอีก แห้งเล็กกว่านี้ ฝนตกใส่แล้ว มันเก็บมันออกดีเด้ ข้างน้ำ
แม่น เอาอยู่บ่ค่อยมันทำอยู่ทีเดียว
เอาอ่อนเอาด้วย เอาไปปิ้ง มันคือจังแซ่บอยู่เลย
จะค่อยอ่อนบ่เจ้า
โอ้ย อ่อน
จะได้ไปป่นปลาดุก พี่เด่นไปกินป่นปลานำกันเด้อ
เอาหันมา โอ้ย ไปมัด
ว่าปลาคอ ยังส่งได้อีกบ่นี่
ปลาดุกยังยังอยู่เลย ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาคอน ไปสากินยามแลง มัดละมันก็ถูกแล้ว สวยดี เปล่าไม่ยังหูเจ้าของตัว ไปรับจ้างเขาเนาะ
แม่น ก็จะไปที่ดินตอนอยู่
มันตอนบ่หัน บ่เอาละอาจารย์
มันว่าบ่มักโค่ย
บ่อ่อน
อ๋อ โค่ยอ่อนแฮงบ่แซ่บ
เพิ่นบ่เห็น เพิ่นเห็นแต่ของใหญ่ๆ ของน้อยๆ จังซี่เพิ่นบ่เห็นดอก
อู้ มันซ่อนวังน้ำพี่น้อง
โอ้ย หยังเนาะ หาตื่นอะไรเขา
ไปไป
เบิดแล้วบ่
จงไว้เฮ็ดหยังพุ่น ทางพุ่น โอ้ย เต็มตาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พุ่น
สุดยอด สุดยอด
โอ้ย นั่น
ลูกเมียไผว่าคือเป็นตาฮักแต่แพงแท้ ฮู้จักหาผักหาหญ้าไปฝากลูกฝากเมีย เนี่ยนี่ โอ้ย คันแม่นทางนี้เป็นเมียนี่
สิครับ เต็มอัตรา
มักหยังต้องการหยังจะ
เอเล่เลยครับ สุดยอดครับ
มักหยังสิจัดให้เลยนะ คันทางนี้เป็นเมีย ผัวมักหอยบ่คือมักหยัง
ผัวมักเอียน
ประสบความสำเร็จครับมื้อนี้พี่น้อง หมด
ข้างศอกนี่บ่เห็นบ่ข้างศอก
บ่นะ เปิดเบิ่งกันนะฮะพี่น้อง อ่อนๆ เห็นบ่หั่น
นั่นๆๆ อยู่หั่นน่ะ กาข้างอยู่นั่น เปิดเข้าไป
นี่วะ
สันดอนอยู่ บ่ไหนได้หลายอยู่เด้
สันดอนท่าน
อยู่ในหั่นน่ะ เนี่ยไป เฮ็ดสันดอนสันแดนอยู่ โอ้ เอาหัวอันหมุนหั่งหมุนแดงเด้
โอ้ย ของแท้กันจังซั่นตัว
เว้าเรื่องจริงเด้
ของแท้
บ่เว้าเล่น เฮ้ย อิหยังเอาไปกิน
เห็นห่าน เฮ้ย สุดยอด สุดยอด
โอ้ คืองามแท้
ค่อยเก็บเนาะ
โอ้ นั่นเปิดเบิ่งแหน่อยู่หั่น เนี่ยเบิ่งกะ ท่านว่า
จังใดจังบ่เปิดวะ
เออ จะให้เจ้าของเปิดนี่ก็บ่เอา
น่ะ
โอ้ย หน้ายูทูบตา
ตาหยังวะ เบิ่งติพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นบ่เห็น เห็นแต่ของปลอมเนาะ สั่งอันงานให้หัวหน้ายูทูบเฮ็ดยากปะ
ออนซอนหลายพี่น้อง เฮ้ย
ตอบโจทย์บ่ไหลเด้อยู่เฮือนข่อย
พี่
ให้การบ้านมายากแฮง
เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ประสบความสำเร็จครับ ในการเก็บผักหนามมื้อนี้ แก้ว นี่
สิเอาปิ้งอยู่นะนี่แบบนี้นะ
อื้อ พี่น้อง นี่ครับนี่ ผักหนาม
นี่ครับ โอ้ย
นี่เนี่ยนี่ปิ้ง
โอ้
ครับ ยาวเป็นข่อยคนเก็บครับ
เก็บผักหนามครับ เก็บกลับครับบาดนี้พี่น้อง ได้พอสมควรแล้วครับ บาดนี้ก็สิเก็บ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้านพี่แก้วครับว่า ผลงานเก็บผักหนามรอบนี้สิได้หลายส่ำใด
นี่ครับ เสียงหัวหน้าแก้วนี่ บ่ให้ไผดอกนี่ นี่ครับ
ของแท้
เทิงใหญ่เทิงยาวนี่ครับ
กินได้อยู่จังซั่น
ได้ครับ ได้ ได้
ได้ มีแต่เสียซักแล้วมันกิน
<laughs>
ของนี่คือรู้แฮงเลยของ
แม่นอยู่ แต่เฮาจังมาใส่เอา <laughs> ปลาค่อใหญ่ตัวนั้นอันหนึ่ง อันพาลูกพาเมียกินกับผักหนามเด้อ
บ่ไล่ครับ
บ่ไล่
มื้อแลงสิประชุมกัน
ไป
ไป เดินทางกลับเนาะบัด โอเค เดินทางกลับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้านพี่แจ๋วครับว่ามันสิหลายปานใด ไปพี่น้อง ผักกระโดนนี่คือสิเซาออนซอนแล้วเนาะ
ออนซอนผักหนาม
บ่มีแนวกินกับ เอ้า
ตะพูนเฮาไปแล้วบ่
บ่ทันได้ไป
มีอยู่บ่ ผักหนาม
โอ้ย มีแล้วเนาะ
ไปติล่ะซั่นนะ
เก็บมา มา มา เดี๋ยวอันนี้แล้ว ไปยังพี่น้อง
ไปยังนี่ก็เด่น ป๊าด ที่มันสิคักบาดโอ้ย
น่ะ
พี่น้อง นี่พ่อหยอด
ไปหาเก็บอู เก็บเป ดับไฟเมือ ไป พู้นจะไปถ่ายอยู่บ้านพี่แจ๋ว นี่แหละครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ เก็บผักหนามครับ พี่
ประสบความสำเร็จเนาะ
พี่น้อง พี่ครับ
สุดยอดเลยอะพี่แจ๋ว
ยอด โอ้
ยกขึ้นนี่นั่น เอาพี่โซ่ พี่โซ่
นี่ครับ ครับ โอ้ บาดนี้ครับกะสิเอาไปเฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
เอาไปลวกครับ
ลวก นี่ครับ
ลาพี่ลาน้อง
ลาพี่ลาน้องไปเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ครับ จบแล้วครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ แจ๋ว เฮ้ย